พี่น้อง ข่อยว่าแม่นลูกชายมาแต่ไสบัดได้แท้นะ มือกลองใหม่นี่เอง ตีกลองดีดี กูเรียนหันขึ้นไปเทิงฮ้านว่าแม่นบักเต้ย ตีกลองแบบบ่แพ้กันเลยเนาะ ตีกลองดี มาไสลูก
จักปี จักปีแล้ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน มาไส
มาแต่ลาดหลังมอขอนแก่นครับ
ฮะ
มาแต่ลาดหลังมอ
โอ้ ลาดหลังมอแม่นแล้ว กับมืออาชีพเนาะ วางได
อันจักปีแล้วพี่
ผมขออนุญาตเด้อ
เออ
โอ้ 18 ปีบ่
หน้าคือครูบีบ่
ให้กูถามเขาก่อนเนี่ย
กูหลงกูรักกูหลงกู
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวให้พี่สัมภาษณ์ก่อนจัก 8 นาที มาไสก่อน หลังมอขอนแก่น ผู้ใดแนะนำมานี่ ครูบี้ คือมาเอง
ไอ้เตยดึงมาครับ
ไอ้เตยดึงมา มาประจำเลยบ่นี่
ประจำ
คือมาตั๋ว
อันนี้เดี๋ยวเป็นเครือญาติกับครูบี้บ่นี่
บ่ครับ
ครูบี้หลังมอเด้บ่
บ่ ครูบี้
บ่
ไปสิบ่รู้จักเนาะ
อันบ่ครูบี้สาวน้อย ครูบี้หลังมอ
นี่แม่นยำยิ้มคือกันครับ
บ่คือดอก หาว่าอะไร
เอาเทียบใส่กันมึง
บ่ คือบักเงาะหลายกว่า
ตีกลอง ตีกลองสิบ่ อันนี้
ตีกลองแน่เนี่ย ไปอย่างเดียวเล่นบ่
แม่นครับ ไปกับสาว
ป๊าด ไม่ คือเอาง่ายๆว่านั่งตีกลองวันแรกน่ะ เหมือนแบบตีมาแบบปีหนึ่งเลยนะ
มันอึดอัดเนี่ย เจ้าไป
แต่อย่าฟ้าวหยุด แต่ว่าบ่เลิศ บ่เลิศ บ่เลิศถ้าบักเต้ยอีหลี บักเต้ยเลิศกว่า
แม่นะ
อีหลี
คันบักเต้ยบ่อยู่บ่ว่าจังซี่
ว้า เอาเต้ย คอมเมนต์ พี่คอมเมนต์ พี่คอมเมนต์อยู่ในอันยูทูบอยู่นั่นเด้ คอมเมนต์อยู่ว่าเต้ยเลิศกว่าอยู่ เออ
ให้กำลังใจน้องดีกว่า
เอาก็ว่า
เมื่อย
ตีกลองเลิศอยู่ แต่ว่าเต้ยเลิศกว่า พี่ก็ยังบอกอยู่หั่นเด้ ผู้ใดสิว่าเต้ย ผู้ใดสิว่าน้องเลิศกว่าเต้ยล่ะ
ให้กำลังใจน้องดีกว่า
ชื่ออะไรครับ ชื่อเต๋า ชื่อเต๋า ของพี่เต๋า
เต๋ากับเต้ย อันนี้ก็ชื่อต่อเต่าคือกัน แต่ว้า เออ
ปัจจุบันนี้มีแฟนนะครับ
มึงอย่าไปถามเขาปานนั้น
เดี๋ยว
อย่าไปถามเขาปานนั้น บ่ บ่ บ่
ถ้ามันหยังดอก เงินเดือนอ้ายสิออกมื้ออื่น มื้ออื่นเนี่ยสิเอาให้เบิด
เอามาเติมน้ำมัน เอาไปเติมน้ำมันบ่ฟุก
บ่ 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 ซ่างแม่มันเรื่องเติมน้ำมันอันนั้น
ฮะ ไม่ พี่ถามน้องว่าน้องมาจากไหนใช่ไหม ทำไมตีกลองเก่งเฉย
ตีกลองมันมา อันนี้จากใจเลย ตีกลองมันม่วน
บ่พี่
จากใจเลย
พี่ว่าเอา พี่เลี้ยวขึ้นเทิงฮ้านเนาะ พี่เลี้ยวขึ้นเทิงฮ้านว่า เอ้า คือตีกลองม่วนแท้ว่าซั่นเด้
อันนี้ก็จะเป็นหยังดอก
ไปประจำรถไป ไปประกับ
ไป เออ สัมภาษณ์น้องที่ข้าวเดียว
อันนี้เก็บของแล้วไป
อันนี้เก็บของแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวลงมาเลงนี่
ปาด มือกลองใหม่พี่น้อง อายุเท่าไหร่ก็ 18 ปี ชื่อน้องเต๋าเนาะ
ใหญ่ปานนี้
แม่น
น้องเต๋ากินข้าวเช้ายัง
เขาเก็บของเขาก็แล้วกด
ทำเป็นรอไทย
กินเพิ่งไม่ที่แล้ว
เขาพี่มาสัมภาษณ์เขานี่บ่ได้มาถามสารทุกข์สุขดิบเขาเด้ถามความเป็นมาว่าไปมั่งใดมั่งใด EP ต่อไปจังไปถามเขาว่ากินเขาไป
โอเค
นี่บ่รู้จักกันสัมภาษณ์คน EP เลย
ที่อะไรอีพี่ที่อะไรพี่
เคยไปสัมภาษณ์ดาราไหมเขาเคยไปถามไหมนักข่าวไปถามแอปทักษะออนมาพี่แอปคะทานข้าวหรือยังคะวางสิเคยมีอยู่บ่ บ่ล่ะเออนั่นล่ะ แต่ว่าแต่วันนี้แต่งหน้าสวยนะรังสีมันนะ
ล่าสุดบุคคลถอยรถมาเองแล้ว
เจ้าว่า
พี่
เฮ้ยเฮ้ยมาอะไรมาอะไร บ่ถุงเงินนั่นบ่มาหน่อยมือนั่น
ฮะ
มีมันถุงเงินมาหน่อยมือนั่นน่ะ
ทิมไม่หยังกับถุงมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิบล้อมากครับ
บ้านอยู่ไสก่อนลูกบ้านอยู่ไส
อยู่ขอนแก่นครับอยู่อำเภอเมืองขอนแก่น
อยู่อำเภอเมืองขอนแก่นเลย ไอ้เตยไปบอกเอาจังไดคือได้เอามาข้าวต้มมัดมาให้กูดู
มีของมาฝากครับ
บ่ไม่พี่นะพี่อยากกินข้าวต้มมัด
มีของมาฝากด้วย
พี่ขอพี่ขอเออพี่ขออันนึง
เพราะว่า FC เขาให้เมื่อกี้
โอเคนั่นแหละ เป็นไดอัน
กินนะ
ไอ้เตยไปบอกจังไดคือ
กินให้มันหล่อกว่าเดิมนะ
ไอ้เตยไปบอกจังไดคือโอ้รถก็เลยสิตำออกมาเงาะรถ
ยังว่า คนขับบ่ให้เว้ย
อย่า
พี่เปาพี่เปารถมาชิดหน่อยชิดหน่อย
ไอ้ เจ้าอย่าไปสนใจพวกกระเทยเด้อ กระเทยที่ไม่มีความหมาย กระเทยแก่
บักเงาะมึงเว้าแล้วมึงต้องรับผิดชอบคำเว้าเจ้าของนะทัวร์ลงกูบ่รับประกันมึงนะกูบอกก่อน
โทรลงกับมาประกันมึงนะผมบอก
เออ แล้วกูก็บ่แก้ต่างพร้อมนะ
อากาศก็ไปก่อน
เบิ่งอันทัวร์ลงนี่กูบ่แก้ต่างให้นะ
ฮะ
บ่แถลงข่าวให้นะ
ข่อยบ่ได้ว่าหมู่เจ้า
ฮะ
ข่อยบ่ได้ว่าหมู่เจ้า
ว่าไผ
ข่อยบอกเอาข่อยได้บอกข่อย
ไม่ว่ากะสร้างไว้พาว่าไผกะสร้าง
บอกครับข่อยบอกมืออื่น
แต่แท็กซี่โอ๊ยพวงเล็กเกินไปพวงเล็กเกินไป
เชื่อให้เขาอีก เชื่อให้เขาอีหลีเด้อ
ใส่ใส่เอามาให้กูซะ
นั่นออกมึง
ไม่หลอกแล้วมึงใช่
กดเอามาให้กูซะมื้อแลง กูต้องได้กินซอยจุเด้ออีหลี
โอเค นะครับผม
เออมันผู้รอวี
คุณหลายเด้อไอเด้อคุณรออีหลี
บอกก่อนสิว่าข่อยเห็นเขา
ไม่
ข่อยเห็นเขาใน TikTok
อันนี้ไม่ขออธิบายกับ FC ก่อนที่มาสัมภาษณ์นี้คือน้องตีกลองดีแล้วก็น้องมาใหม่อยากให้พี่น้องได้รู้จักเนาะว่ามือกลองมาใหม่เนี่ยเป็นไผมาจากไส นะครับ ไม่ได้ว่ามาดูที่ว่าน้องหน้าตาดีหรือไม่หน้าตาดีเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้น
อันนี้ดู
แล้วแต่มึงขานั้น
อันนี้ดูอันนี้ช่อง
แต่ฉันเนี่ยคือมา
ไม่อันนี้ช่องพี่อั่งเปาดูในว่าเขารู้ว่าจังไหน
ไม่เอามาสัมภาษณ์ว่าน้องเป็นใครมาจากไหน
อันนี้ได้สองเท่าไงอันนี้ได้สองเท่า
แต่ที่หนึ่งในใจก็คือน้องเต้ยอยู่แล้วคือตีกลองเลิศ
น้องเต๋าตอนนี้น้องเต๋าแล้ว
เตาก็เลิศเหมือนกันแต่ว่าเต้ยเลิศกว่านะ
มันเจ้าคือคักแท้
ฮะ
เจ้าก่อนมื้อมานี่ข่อยเห็นเพิ่นใน TikTok ข่อยบ่คิดว่าเพิ่นสิมามื้อนี้
ว่าได้ติดตามจากไสติดตามตีกลองเมื่อคืนนี้
เจ้าตีมวนอีหลีเด้
ตีเลิศว่าได้มวนอย่างเดียวตีเลิศ
เออ บ่ ตีเล็ดแบบตีเล็ดคือตีเล็ดแบบไหน
เอา
ตีแบบเลือดนี่บ่
สังขารบอกว่าบังเงาะวะ จากมันอธิบายอีหยังตีเลิศก็คือเลิศบ่
ได้อีกสี่
นี่รถพี่เปานะครับกำลังจะไปแล้วนะครับ รอก็รอก่อน ไปทานข้าว
ครับผม
ไปกินข้าวนอกไป มื้ออื่นนะพ้อกันไหม
พ้อกันไหมครับ
บักเต้ยไปใส่
ไปเหี่ยว ไปเหี่ยว
ลบ ลบ เราสิตำมึงบักเงาะ โอ๊ย ไปเถอะ ไม่ต้องมายิ้ม จะไปก็ไปเถอะ เพลง เอาของอยู่หลังรถ เอาลง บักฟิล์มไปเอาของอยู่หลังรถลงก่อน เอาแล้ว แล้วเดี๋ยวละเต้ย เต้ยไม่ต้องหึงพี่ก็ได้ เต้ยไม่ต้องมาหึงพี่หรอก พี่แค่ถามน้องเขาเฉยๆว่าน้องมาจากไหน ก็ต้อนรับน้องไง น้องมาใหม่ไง น้องยังไม่รู้จากใครไง
ให้กำลังใจน้องไป
ให้กำลังใจน้องซื่อ
คืนนี้ไง 500
บ่
เดี๋ยวก็มีคนให้
มีคนให้คือเก่า บ่ต้องเป็นน้องพี่เปาดอก สิมา ฉันสิมาให้เขาจังได๋ มื้อนี้ฉันได้ทิปแค่ 40 ให้เขา 500 ฉันสิเอาใส่มาใส่ที่นี่ เต้ยมานี่ พี่ เร็วๆ มานี่ มานี่ก่อน มา บ่
เต๋าไปใส่
บ่ บัก
เต๋าเสีย
เต้ยกับเต๋ามานี่ก่อน ไปใส่ มีอะไรมาให้ เร็วๆ เร็ว
มีของมาฝาก
มีของมาฝาก มาให้นี่ แบกไปเลยหนึ่งถุง เอาไปเลยหนึ่งถุง เอาเร็วๆ เลือกเอาถุงใดถุงหนึ่ง เอาไปแจก เอาไปแจกเพื่อน
ไอ้เต๋ามาเนี่ย โอ้ย พอ มีหอดต้น มีหอดน้ำเปล่า มีหอดมาม่า อีหลี
บ่ อันถุงหนึ่งเอาไปให้พ่ออันนั่นเนี่ย พ่อยุทธ
มันจะไปพ่อยุทธเอง
ครับ ไอ้การใช้เราอยู่ใส่ เลือกเอาเต้ยเอาถุงหนึ่ง เลือกเอาถุงหนึ่งเร็วๆ
โอ๊ย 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 มันจะมิน
อุ้มเอาลูก เพราะว่าพี่ ถ้าบ่เอาไปพี่สิเอาไปแจกคนข้างทางเรา เออ นั่นแหละ เอาไปเลย มาโจมถุงนี้ไปให้พยาการ ทีมจงเร็วๆ เอาไปให้ไอ้การใช้เร็วๆ อยู่หัน อยู่ไหนหันล่ะ บ่ เอาไปให้พยาการนี่ เธอไป นี่เด้ เธอไปเอาน้ำนี่เด้ น้ำพอหยุด เออ ไป
ไปละ พี่ไทยนะ
เออ เปิดไว้หันละ ผู้ใดบ่ปิดก็เปิดไว้หันละ การใช้อยู่ใส่
ก็คือคุณพ่อโสภา คำเกิด คุณแม่